มองเห็น ความงามในพื้นป่า มองไปข้างหน้า เห็ดป่ามากมาย เก็บเบอร์รี่สีสันสดใส เรื่องราวมากมาย จะพาคุณไปเที่ยวชม สวนผักในกรีนเฮาส์ ยามเช้าของชนบทสวีเดน ลมหนาวสายน้ำไหลเย็น ด้านบนก็เป็นพื้นน้ำแข็งสุดตา
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำความสะอาดปลาอีกแล้วนะคะ จะมาแล่ปลา ปลาจากลูกชายนะคะ ก็จะมี abborre เหมือนครั้งก่อนนะ ตัวเล็กนะคะ ไซส์นี้ abborre รอบนี้ไม่เยอะเหมือนรอบที่แล้ว แต่ก็โอ้โห น่าจะ ห้าโลถึงไหมยุน เกิน ประมาณห้าโลนะคะ คิดว่า abborre แล้วก็ตัวใหญ่สองตัวนี้ก็คือ Gädda นะคะ Gädda เดี๋ยวจะยกขึ้นมาให้ดูนะคะ จะได้เห็นว่าใหญ่แค่ไหน นี่ นี่ค่ะ หนังก็จะเป็นลายนะคะ ลายเหมือนงูนะ แล้วก็มีเมือกค่ะ หัวแหลม เขี้ยวก็คมนะคะ แหลมคม Gädda มีสองตัวค่ะ ตัวหนึ่งเล็กลงมาหน่อยนึง Gädda นี่ คนสวีเดนปัจจุบันก็ไม่นิยมกินแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อของมันขอบอกว่าเหมาะกับการเอามาทำลูกชิ้นปลา เอ่อ แฮมเบอร์เกอร์ปลา เบอร์เกอร์ปลา หรือไม่ก็เอามาทำทอดมันปลานะคะ เหมาะมากนะคะ แต่ว่าวิธีการทำลอกหนังมันออกเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีมีคนอยากจะทำนะคะ เพราะว่าหนังของมันเนี่ยมีเมือกเยอะมาก แล้วก็ปลาตัวนี้มันจะมีกลิ่นนะคะ ก็คือเมือกของมันมีกลิ่น แต่ว่ามีสองตัวก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำได้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มด้วยการทำปลา Gädda ก่อนเลยนะคะ เราจะทดลองใช้มีดปาดขนมปังเอ้ยมีดตัดผ่าขนมปังดูนะคะ มันจะเป็นเหมือน ใบเลื่อยนะคะ ตรงฟันของมันอะตรงหน้ามีดอะ เผื่อว่ามันจะเข้าเนาะดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นกระดูกใหญ่นะคะก้างมันใหญ่ เออ เหมือนเราเลื่อยเลื่อยอะดีมากเลย มีดอันนี้ ปลาตัวใหญ่เหมาะค่ะ ใช้มีด ใช้มีดหั่นขนมปังนะคะ เหมาะมาก นี่ เดี๋ยวเราก็จะ เออวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอา เป็นฟิเลียออกมานะสองข้าง ให้เสร็จไปเลยแล้วก็ ค่อยมาเอาหนังออกอีกทีนึงเนาะ รู้สึกว่าจะทำง่ายกว่า abborre ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเรา แล่เอาแต่เนื้อออกมาเนาะ ปลาตัวใหญ่อะมันจะทำง่ายกว่าปลาตัวเล็กนะคะ เพราะว่ามัน เราก็แล่เอาแต่เนื้อของมันออกมาเนาะ อันนี้ก็คือ Gädda นะคะ เคยทำมาทำทอดมันปลานะคะ อร่อยค่ะ ทำทอดมันปลาอร่อยมาก
Har du sovit i mitt rum, mamma?
เปล่าทำไมพอจิก
Är det Patrik som har så långt hår?
เออ ขนแม่ไม่ใช่สีแบบนั้นแม่
Det var så skönt där inne, det var kallt där inne, var vi var ute så jag bara låg där inne.
Jaha.
Ute.
Jag trodde det var mamma, för det var långt hår.
Ja, jag har försökt att skaffa långt hår men det går inte.
อิว ไข่เยอะมาก แสดงว่าเป็นปลาตัวเมียนะ อ่า ทีนี้เราก็จะมาทำขั้นต่อไปนั่นก็คือ เราก็จะมาเอา ก้างออกแล้วก็เอาหนังออกนะ เราจะแล่ ให้เหลือแต่เนื้อ ให้ก้างติดมาน้อยที่สุด เสร็จแล้วเราก็จะเอาแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็แช่แช่ช่องแช่แข็งเนาะ พอเราต้องการใช้ทำเมนูอะไรก็แล้วแต่เราค่อยหยิบมาเท่าที่เราต้องการนั่นเองนะ แค่นี้เราก็ได้มาแล้วค่ะ ฟิเลีย เนื้อปลาล้วนๆนะคะ ใส่ไว้มุมนี้ก่อนนะ เอาวางไว้มุมนั้นก่อน เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปล้างน้ำเปล่านะคะ เพราะมันมีเมือกติดมา มีกลิ่นเนาะ ปลา Gädda นี่เมือกเขามีกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าคนไม่ชินก็จะรู้สึกว่ากลิ่นมันแรง ค่อนข้างแรง แต่ว่าส่วนตัวก็เริ่มชินแล้วนะคะ ในส่วนของปลา Gädda เราจะเอาไปทิ้ง ในป่านะ เอาไปทิ้งในป่านะคะ เพราะว่าในหลุมปุ๋ยหมัก ไม่แน่ใจว่ากลิ่นมันจะแรงไปไหม กลัวกลิ่นมันจะออก กลัวกลิ่นมันจะออกแล้วเดี๋ยวสัตว์ป่ามันมาคุยเนาะ สัตว์ป่ามันมาคุย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ คิดว่าอาจจะทิ้งในป่าแหละ ทิ้งในป่าให้สัตว์ป่าเข้ามากิน
เห็ดป่ามากมาย เก็บเบอร์รี่สีสันสดใส เรื่องราวมากมาย จะพาคุณไปเที่ยวชม สวนผักในกรีนเฮาส์ ยามเช้าของชนบทสวีเดน ลมหนาวสายน้ำไหลเย็น ด้านบนก็เป็นพื้นน้ำแข็งสุดตา จะพาคุณไปตกปลา ชีวิตติดป่า บายมัสลิน ไออุ่น ลมร้อนกลับมาใหม่ จะพาคุณไปเที่ยวชมทะเล ชีวิตติดป่าบายมัสลิน มัสลินเป็นคนไทย ที่อยู่ในสวีเดน เฮ้ เฮ้ ชีวิตติดป่า ชีวิตติดป่า บายมัสลิน
สำหรับเพื่อนๆที่เห็นวิดีโอนี้และอยากจะได้ปลานี้นะคะ อยากชิมอยากกินนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมาได้นะคะ ตูรวีกนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ ปลาของเรา